สวัสดีค่ะ พบปะกับช่องสาวอ้วนอีกแล้ว วันนี้พามาชมมาเที่ยวตลาดนัด เป็นตลาดที่ขายเสื้อผ้าหน้าแพ มีทั้งมือแรกมือสอง นี่ค่ะ เป็นเสื้อผ้ามือสองมือสามมือสี่ก็ว่าไปเนาะค่ะ ตัวละสิบบาท แต่แถบนี่ก็จะตัวละสิบบาทเนาะค่ะ แต่ว่าสภาพนางฟ้าเติบอยู่เด้อ สภาพโอเคอยู่พอใช้ค่ะ สำหรับคนงบน้อยทุนน้อย ตลาดนัดนี่ก็อยู่ละหันทรายเนาะค่ะ อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นตลาดนัดที่ค่อนข้างจะกว้างขวางพอประมาณค่ะ ชาวบ้านชาวช่องที่มาขายเสื้อผ้าก็จะวางขายกันอย่างนี้เลยค่ะ ราคาย่อมเยาเนาะค่ะ คนงบน้อยทุนน้อย แต่สภาพโอเคนะคะ บางแห่งก็จิกองให้เลือกอย่างนี้เลยค่ะ กองเป็นล็อก อันนี้กระเป๋า อันนั้นหมวก อันนี้เสื้อผ้า ชุดชั้นในก็มีเด้อค่ะ สำหรับสุภาพสตรี กางเกงตัวละห้าสิบ ก็ไม่แพงนะคะ ที่วางขายอยู่นี่ก็ไม่เกินห้าสิบบาทค่ะ สภาพใช้ได้ ของใหม่ก็มีค่ะ ของมือหนึ่งก็มีเสื้อผ้า มาค่ะพี่น้องเพื่อนๆ วันนี้สาวอ้วนจะพาเดินเลาะเดินชมตลาดนัดกัน ก็ว่างเว้นจากการปลูกมันถอนมันขุดมันสารพัดที่จะทำกระสวนกระนาแล้ว ก็จะพักเหนื่อยพักผ่อนหย่อนกาย มาหาช้อปปิ้งตลาดนัด มันก็เป็นตลาดบ้านนอกบ้านนาเองเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละ ก็มันไม่ใช่ตลาดในเมืองเนาะ แต่ฉันก็ว่ามันก็โอเคอยู่เด้ สะอาดค่ะ ตลาดนัดละหันทราย ถ้า เอฟ ซี แถวละหันทราย เอ่อ พบปะคลิปสาวอ้วน ก็จะรู้นะคะว่าตลาดเขามีของเยอะ เสื้อผ้าหน้าแพ ไม่ใช่มีแต่เสื้อผ้านะคะ อาหารการกินเครื่องไม้เครื่องมือจอบเสียม มีด มีหมดทุกอย่างเลยค่ะ ผลไม้รากไม้ก็มีค่ะ แต่ด้วย เอ่อ สาวอ้วนก็ไม่ได้ถ่ายทุกซอกทุกมุมเนาะค่ะ เพราะว่าตลาดเขาก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่ อันนี้ก็จะต้นมะละกอ แก้วกลางดงไอเขาดอก ประมาณนั้นแหละกับ เขาก็บอกว่าเออลูกดก ลูกงาม ลูกสุกก็หวาน ต้นเตี้ยต่ำก็กรอบเลยค่ะ ท่านก็ยืนชมเขาอยู่นิดนึงค่ะ มาถึงร้านขนมก็จะประมาณนี้ค่ะ ขนมนี่ห่อละยี่สิบเด้อค่ะ สาวอ้วนก็ทำการอุดหนุน มีการต่อค่ะ ต่อสามห่อห้าสิบได้ไหม แม่ค้าใจดีได้ค่ะ ใส่ถุงให้เลย สาม สามอย่างห้าสิบบาท นักช็อปนักต่อนักชิมเลยค่ะ สาวอ้วน ค่ะมาก็จะเป็นผลไม้ ก็จะมีหลายอย่างเนาะค่ะ ผลไม้ นู่นคุณยายเดินออกก่อนแล้ว ก็จะแวบมาหาเสื้อผ้าหน้าแพอีกเหมือนเดิม มีหลายอย่างค่ะ ราคาก็พอประมาณ โอ้ย อากาศก็ร้อนมากค่ะเพื่อนๆค่ะ สุดท้ายนี้ ก็จะกลับบ้านก่อนนะคะ อากาศร้อนมาก กลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ